คนที่น่าสงสัยก็คือ
พี่ชิโบะ
สายุ
ไม่ใช่
ชัวร์
อะไรใครโดนลงท่อ
ไม่ใช่นะพี่ไม่ได้ทำ
ไม่เอาแล้วหนูไม่เห็นไม่เป็นบ้างเลยอ่ะไม่ยุติธรรมหนูไม่เล่นเลยหนูยืนอย่างเงี้ยแหละ
ผมเล่นไม่เป็นนะบอกไว้ก่อน
เอาไม่ใช่
พี่ย่าเป็น impostor เหรอ
ไม่ได้เป็นโอเคแยกกันนะแยกกันนะแยกกันนะแยกกันไปทำนะ
อะไรอ่ะ
อายุลองกดตัวนี้หน่อยดิ
กดอะไรพี่
เนี่ยตัวเนี้ย spacebar spacebar
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
กด spacebar เลย spacebar
ไม่เห็นไม่นี่ไง
อื
ไม่มีอ่ะพี่ลองกด
ม
spacebar ให้ดูเลยดิ
ได้ดิ
อืมทำสิ
ปัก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 
พี่ย่าเป็นทุกคนพี่ย่าเป็นพี่ย่าเป็นอ่ะ
อืมโหวตเลย โหวตออกเลยเนี่ย
อะไรไม่เอาอะไรเป็นอะไรตายุโหวตมั่วนะ
อยู่ๆก็ดู
คุณสักการิยา
เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณแอ๊กก็อยู่กับผมนะผมยังไม่
คุณสักการิยาไม่ยอม
ผมกดแล้วไงครับคุณโหวตมั่วนะนี่
มันแต่ยุเป็นหรือเปล่ายุเป็นหรือเปล่าแบบ
คุณสักการิยาไม่ได้มั่ว
เรากะจะโบยพี่แบบเร็วๆหรือเปล่า
ไม่ หนูไม่จำเป็นต้องโบยพี่หนู
เออ
ไม่ไม่มีหลักไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลงั้นกดข้ามก่อนทุกคน
ไม่ใช่ impostor หนูกล้ากด spacebar ให้พี่ดูแต่พี่ไม่ยอมกด spacebar ให้หนูดู
พี่ก็กดแล้วพี่กดแล้วพี่กดแล้วเมื่อกี้พี่กดแล้ว
ไม่พี่มันไม่ขึ้นพี่ทำเสียงปัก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 เอง
ข้าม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  ข้ามก่อนข้ามก่อนโอ้ ยไอ้โง่
ไม่ไม่
สมน้ำหน้าโดนฆ่าไปซะ
ไม่นะ
แต่รอบนี้พี่ย่าเป็นจริงๆแหละ
ไม่ต้องมาพูด
โอเค ตามนั้นเลย โบยแต่แต่แต่ไม่เริ่ม
<laughs>
คนน้อยมันไม่หนุกไงแต่นะคนน้อยก็เล่นได้
ใจ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยแล้วคุณแอ๊กกูหายไปไหนวะเนี่ยมีพิรุธแล้วกูบอกเลยลูกพี่กูหายไปไหน
อะไรผมทำ quest อยู่ครับ
โอเคครับ
quest อยู่
นึกว่าโดนฆ่าไงผมนึกว่าโดนฆ่าผมเป็นห่วง ผมไม่ได้เป็นหมอแต่ผมเป็นห่วงไง
แต่มันดูซับ
อุ้ย อุ้ยเสียงอุ้ย
ว่าตาย
เสียงอุ้ยเมื่อกี้เสียงอุ้ยเมื่อกี้อายุฆ่าฆ่าโบททำไม
หนูไม่ได้ฆ่าเนาะพี่เนาะ
อ่าเจอ
เจออยู่ที่
ผมเจอศพอยู่ที่ห้อง MedBay
อยู่ที่ไหน
เบดเบย์คือห้องอะไรวะ
ห้องสแกนตัวและคนที่น่าสงสัยก็คือ
พี่ชิโบะ
สายุ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูอ่ะ
ชัวร์ คราบเลือดติดอยู่ตรงกระจกยังยังเถียงอีก
โอ้ยหนูไม่ใช่เนาะ
ไปซะแค่นั้นแหละ
ฆาตกรชนะละเนี่ย
เอา ว้าว
ร้อย
จริงครับ พี่ย่าเป็นอะไรพี่ย่าพี่ขำอะไรเนี่ย
แล้วเดินตามมาเป็นแถวเลย
คุณโหวตมั่วคุณโดนโหวตออกนะ เนี่ยอ่า
อ่ะ
กดปุ่มเล่นเป็นการกดปุ่มเล่นที่ไร้ซึ่งเหตุผลถ้าเขาจะเอาเสียงหัวเราะผมนั้นมาประกอบคดีนี้ซึ่งมันไม่สามารถใช้ได้นะครับทุกคน
หนูมี
ไม่มีอะไรมีอะไร
หลักฐานค่ะพี่ว่าพี่เป็นแน่นอนในครั้งนี้
หลักฐานคือ คือ คือ
พี่ชิโบะทำ quest ค่ะพี่พี่เอกก็ทำ
นะ
quest เหมือนกันในขณะที่พี่ย่าไม่ทำ quest เลย
ใครก็ใครก็ยืนได้ครับใครก็ยืนได้เนาะ การที่ยืนอยู่นั้นใครก็ยืนได้
ไม่ไม่ได้ค่ะพี่ย่าที่คุณไม่
คุณจะ คุณเองผมก็เห็นเดินผ่านไปทั่วนะผมพูดตรงๆแล้ว
คุณไม่แบบว่า
cooldown ของฆาตกรรู้สึกว่าประมาณยี่สิบวินะเราเดินเล่นกันประมาณหนึ่งนาทีนะดังนั้นฆาตกรควรฆ่าแล้วและถ้าตัดคุณแอ็กออก
คุณที่คุณฆ่าผมไม่ได้เพราะผมอยู่กับคน
และตัดชีโบออก มันก็เหลือคนเดียว
ตลอดไงล่ะ
สีม่วง โหวต
คุณ
คิม
พี่ย่าไม่เลยอ่ะนี่ไง นี่ไง
ใช้เหตุผลนี้คนก็โหวตตามสายุไม่ใช่เหตุผลเลยเลย
ไม่หนูใช้เหตุผลเว้ยเพราะว่าพี่อ่ะคนอื่นเขาทำ quest กัน
เอาก็เดินเล่นไง
แต่พี่แต่พี่ไม่ทำ quest ไง
มันโอ้ยคนเป็นฆาตกรมันก็มี quest บังเอิญมันเหมาะเจาะเฉยๆรอบเนี้ย
ก็มันก็
ว่าผมต้องซื้อใหม่จริงอะ
ยาเป็นไร
ว้า
พี่ย่าโดนลงท่อ ไง
อะไรใครโดนลงท่อ
ไม่ใช่นะพี่ไม่ได้ทำ
ผมยังเก็บขยะอยู่เลยเก็บใบไม้อยู่เลยอะไรไปแพ้แล้ว
จากแก่งเขาจะ เดี๋ยวจะตายเหมือนเมื่อกี้เล่นก็ให้ดูรุ่นด้วยพูดว่าอะไรนะ
ไม่กลัวครับ ไม่กลัวค่ะพี่
จัดมาดิ
เหมือนมึงเหวออะ
อะไรอ่ะ
พี่ขำอะไรเนี่ย
เป็นอะไรชาย ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โบกโบกโบกมานี่ มาดิเร็วทำยืนตรงนี้ นะ
อุ๊ย
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนโอ้มันเกลียนกู
เชิญนั่งครับ
อะไรอีกอ่ะ
พี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไรคะพี
บอกออกไป่ก่อนดิออกไปก่อนดิ ออกไปก่อนดิ
<laughs> พี่เอกช่วยด้วย
อะไร
โอ้โห
พี่เอกอยู่ไหน
ไปทำภารกิจอยู่
กินอะไรเนี่ย เตะจมูกผมเลย
ค่ะ
อย่ากดปุ่มมั่วนะอย่ากดปุ่มมั่วนะกดปุ่มมั่วนะ
พี่ย่า อย่าเข้ามาหนูไม่กดมั่ว
กดมั่วนะกดมั่วนะ
หนูอะจากการสันนิษฐานของหนูหนูมั่นใจถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอามาก็มาดูดิเดี๋ยวทำ quest โชว์ตามมา
พี่โบพี่โบเป็นเพื่อนหน่อย
มา
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องบอกตำแหน่งดิใครเขาบอกกันมานี้มานี้มาดูตรงเนี้ย
อยู่ห้องโหวตพี่อยู่ห้องโหวต ไม่
มานี่แดดลากสายไฟโชว์ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไม่ ไม่
เนี่ยเหลืองมาเหลือง
มันไม่มันไม่ได้ลากสายไปตรงนี้
ชมพูมาม่วงม่วงตรงม่วง
พี่ชิโบ เขาโกหกพี่ชิโบเขาโกห
บอกออกไป ออกไปอื่น
ก
เดินไปอื่นดิไอ้ไมเคิลแจ็คสัน
เขาโกหกพี่มันไม่มีรากสายไฟตรงนั้นพี่มั่วแล้ว
มันมีเนี่ยตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยลากสายไฟอะ B สีน้ำเงินแดงสี A D สีชมพู
เรื่องสี
C สีเหลืองอะคนที่มี quest มาดูได้ถูกไหม ถ้าไม่มีจะผมจะพูดถูกไหม ใครกดปุ่มโหวต
ใครกดเนี่ย
หนูเองค่ะ
คุณแอ๊กผมพูดสีถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วคิดว่าการที่ถ้าผมไม่มีภารกิจผมจะสามารถมโนได้ไหมจากการที่ผมไม่เคยวิ่งไปเปิดดูภารกิจเลยในตาถัดถัดถัดมาดังนั้นผมมันมี
นั่นดิ
หนูขอหนูขอคัดค้านค่ะเพราะว่าคุณสักกริยาคะ
มูล ผม
quest นั้นอะมันไม่ใช่
คุณรัชซ่าคุณควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์
ผมยังไม่ได้อะไรเลย
คุณเดี๋ยวก็มาโหวตผมใช้เหตุผลดิไอคนหัว
เนี่ยเขาใช้อารมณ์อ่ะ
เอ อ
ไม่ใช่หนู ฆาตกรพี่แม็กเหรอ
ใช่ คุณมาโบ้ยผมไง
ไม่ใช่
และเนี่ยคือสิ่งที่คุณได้รับ
พี่ยังทำ quest อยู่เลย
ไม่แล้วหนูไม่ใช่ไง
ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็มากกล่าวหาพี่ก็ไปซะ
อืม อย่า
ผมเสร็จ quest หมดแล้วอ่ะให้ผมทำไมอ่ะ
ไม่มี คุณไม่มี quest หรือเปล่า ผมเข้ามาดูใกล้ๆดีกว่าภาพ
เออไม่มี quest หรือเปล่า
ภาพภาพนี้เป็นภาพสะเทือนใจและอีกนับถอยหลังสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่อุ้ยเขาหายไปในท่อเหรอเมื่อกี้อ๋อเขาแอบอยู่ตรงสองหนึ่งศูนย์กูดาว
ทรงแบบอี
กูดาวฆาตกรตัวนี้น่าจะกูดาวแล้วครับสามสิบวิ
impostor แน่เลยเนี่ย
เขารู้ได้ไงอ่ะคุณเอก
โอ้โห
ใช่แน่เลยคุณคุณเนี่ย
ว้าอย่าจะมาใกล้ผมคุณแอ็กมี quest จริงเหรอ
คุณระแวงไงมีมันเป็นสีเหลืองเนี่ย
ผมผมกดปุ่มได้ปะกดปุ่มแล้วผมว่าคุณแอ็กตอนแรกกับคุณแอ็กโหวตช่วยผมผมว่าไอโบเป็นชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
อืมผมว่างั้นแหละ
เพราะว่าซายุไม่ใช่ฆาตกรแล้วมันจะเป็นใครได้อีก
แล้วทำไมผมถึงเป็นแต่ผมทำ quest ตลอดเวลาเลยนะ ผมว่าอยาก
มันจะเป็นใครได้อีกไอ้โบ
พี่ไง
<laughs> ยังจะถามได้อีกเหรอพี่
ไม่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 ใช่พี่
อ่า
ลาก่อนไอ้ฆาตกรใจร้ายเอา
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
คุณเอ็กแม่งซื้อโอ้ดูดิคนเราเป็นหลอกกันอย่างนี้ไง
<laughs>
ดูดิเอาเถอะว่าคนเราว่า หลอกกันอย่างนี้
เขาไม่ได้หลอกเลยพี่อ่ะ
อืมผมหลอกตรงไหน
โอ้ยสายุนั่นแหละทำให้เกมมันปั่นป่วนอ่ะ
ไม่เนาะพี่อะเนาะ มันมี quest ให้ทำด้วยพี่เนี่ยมาคุยกับไอ้เด็ก เด็กพวกเนี้ยมันจะให้หาเพื่อนมันมันจะนั่งอยู่ในยานเลยพี่แต่ไม่รู้ว่าจุดไหนตอนนี้มันให้หนูตามหาครู
น่าให้พี่หาอะไรเนี่ยพี่ไม่เห็นมีเลยเชียงแนม
พี่กดคลิก ชื่อเขียนไอ้ตรง question mark อะ
อะไรวะเนี่ย
ย่าเป็นอะไรพี่เดินตามหนูตลอดเลยเนี่ย
ไปทำ quest ไปพาพี่ไปทำ
คุณอย่ามาใกล้ผมนะ
quest หน่อยดิมาเร็วมาเร็วเป็นเพื่อนหน่อยพี่
ผมรูดบัตร
อาพี่ทำ quest อะ
กลัวพี่กลัว
พี่กลัวอะไรอย่างพี่มีอะไรต้องกลัว
พี่กลัวเดี๋ยวมีคนมาฆ่าพี่ ยำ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 
คุณอย่ามาใกล้ผม
ไม่รู้สายุหายไปไหนอะคุณเอ็ก
คุณอย่ามาใกล้ผมเลยคุณไปไกลได้
ยำ
โอ้
Two hours later.
แล้วก็ออก ช่วยหัวเราะอีกแล้วสายุ
อืม
ไม่เอาแล้ว หนูไม่เห็นได้เป็นบ้างเลยอ่ะไม่ยุติธรรมหนูไม่เล่นแล้วหนูยืนอย่างเงี้ยแหละ
เล่นไม้ไม่เห็นจีบอกไปเลย
<laughs>
ดวง
เพราะผมเป็นคนดีไงล่ะอ้าว
ไฟโตก
มีเพื่อนใหม่อ่ะ
อยู่ไหนอะเพื่อนเพื่อน
มีปุ่มเยอะไหม
ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากอยู่คนเดียว
อ่าอ่าโอ๊ะ
ตายเลยหมดเลย
คุณเห็นอะไรเหรอเมื่อกี้อะ
กดไม่ทัน <laughs> จะวิ่งไปกดปุ่มไม่ทัน
สายุยืนยืนนิ่งทำไมนี้
กำลังจะถาม
ไม่เอาอ่ะไม่ได้เป็นบ้างเลยไม่เล่นแล้ว
ถามว่ามีปุ่มปุ่มเยอะ
ไปไปไปสายุไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่าไป
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วผมนั่งทำงานดีกว่า
เล่นแมปผมไหมเล่นแมปผมไหม
เป็นไร
อ้าว